คุณผู้ชมครับมีเหตุไฟไหม้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น 13:30 น.
ไฟไหม้บ้านทำให้สองสามีภรรยาเนี่ยเสีย
บ่ายโมงครึ่งของวันนี้นี่เป็นภาพมุมสูงที่เห็น
หลังได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้ครับบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครเขาก็ไปช่วยเหลือพยายามที่จะเอาคนที่อยู่ด้านในเนี่ยออกมาให้ได้
ชีวิตอยู่ในบ้านนะคะเขาบอกว่าไฟเนี่ยมันลุกลามจากในห้องครัว แล้วมันลามเร็วมากนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงดังปังปังปังเต็มพื้นที่เลยอ่ะ
นี่ฮะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานได้เกิดเพลิงไหม้ในชุมชนแห่งหนึ่งย่านดินแดงครับ ตามที่เราเสนอไปนั้นวันนี้ ผมได้รับหน้าที่มาพูดคุยกับเจ้าของบ้านต้นเพลิงครับถึงเรื่องราวสาเหตุที่ทำให้เกิดอัคคีภัยในครั้งนี้ครับ คุณเป็นไงบ้างครับ
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ แม้แต่บ้านเงินทอง เสื้อผ้า ที่ซุกหัวนอน ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ผมได้ข่าวว่าต้นเพลิงเกิดจากแอร์ในห้องนอนของคุณใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ตำรวจบอกว่าเกิดจากแอร์ในห้องนอนค่ะ
ทำไมต้นเพลิงถึงเกิดตรงนั้นได้ล่ะครับ
เพราะว่าหนูเองนี่แหละค่ะ เห็นว่าแอร์มันเสีย แฟนมันก็ไปเอาเบอร์จากที่ไหนก็ไม่รู้ โทรไปตามมาซ่อมอะค่ะ เห็นช่างครั้งแรกก็นึกว่าโจรแต่งตัวมอมแมม รถกระบะเก่าๆ มากันสองคนนะคะ
แล้วเขามีบัตรมีอะไรแบบพวกนี้ไหมครับ
ขนาดน้ำบัตรมันยังไม่มีเลยค่ะ แล้วอย่างอื่นมันจะมีอะไร ถึงเราไม่รู้ก็เดินเข้าไปดูบ้าง คราวนี้มันก็ประกอบแอร์ขึ้นแล้ว ไอ้เราก็คิดในใจว่าเออมันทำได้จริงอะแหละ แต่ยังไม่ทันขาดคำก็เปิดเครื่องไม่ติด ทะเลาะกันเองอีกหรืออีก
คุณก็เลยคิดว่านี่คือสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ใช่ไหมครับ
<laughs> คิดว่าใช่นะคะ
กับความสูญเสียที่ไม่อาจเรียกคืนได้จากความไม่มีมาตรฐานของผู้ที่ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆที่การทำงานอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสาธารณะซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจึงมอบหมายให้กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้รับรองความรู้ความสามารถหากคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในงานของตนการยอมรับจากนายจ้างความน่าเชื่อถือที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคและความก้าวหน้าในสายงานที่ถูกยอมรับอย่างกว้างขวางง่ายๆเพียงแค่
ขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนทราบว่าขณะนี้ครับ กฎหมายส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนดให้ช่างไฟฟ้าภายในอาคารทุกคนครับ จะต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถถึงจะทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ใดไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถเนี่ยทำงานจะต้องถูกปรับไม่เกิน 5,000 บาท ผู้ว่าจ้างหรือผู้รับเหมาที่จ้างก็จะต้องถูกปรับไม่เกิน 30,000 บาท จึงขอเชิญชวนทั้งผู้รับเหมาและก็ช่างนะฮะ พากันมาสมัครเข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถที่หน่วยงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศทุกจังหวัดครับโดยเสียค่าธรรมเนียม 1,000 บาท แล้วก็อายุของหนังสือรับรองเนี่ยมีอายุถึง 5 ปี นับว่าคุ้มค่ามากครับทำงานอย่างไม่ต้องระแวดระวังในการโดนจับแล้วก็ปรับครับ